ดิ้น น้องทำอะไรนะฮะ น้องแยกของเหรอคะ อายา <laughs> เจ็บไหมครับ เจ็บไหมคะ เออ เออ ไอวา
อัญญา อุ๊ยอุ๊ย อะเจ๊ อะไรของหนูอะลูก อู้อู้ อู้มาแล้วมาแล้วอุ้ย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  เอาเอา อุ้ยจะลงยังไง ไอวาลงเป็นยังคะ เออดูน้อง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  ไอวายังลงไม่เป็นโอ้ยลงเป็นแล้ว ไอวาลงเป็นแล้วหนีแล้วอัน